สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง ลงทางใดแม่ ลงทางพี้บ่ ทางบ่อนเฮาขุยมื้อน่ะ จักแหละ มันมื้อน่ะคือมีขี้ควายหลายอยู่ พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เฒ่าแม่พาไปหาอยู่หากินคือเก่า ไปหาขุดจุดจี่พี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้อง ไป ใส่คุน้ำได้มื้อนี้ ไปหาขุดแต่จุดจี่ บ่ได้หาหน่อไม้นำ เอาแต่จุดจี่มื้อนี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน มีหรือบ่มี พี่น้องมา นำฝูงควายไปพี่น้อง ว่าเพิ่นไปอึอยู่ไส เด้พี่น้อง เห็นแล้วแวบๆ แวบๆ คุ้ยใหญ่หรือคุ้ยน้อยแม่เจ้าเห็นนะ ขี้งัวบ่ พี้ทางหน้าพี่เนาะ คุ้ยใหม่ คุ้ย เด้พี่น้อง ดำอึกทึกอยู่นะ เฮาต้องนำหลังงัวควายไป เห็นอยู่ จี่อ่อนบ่แม่ เสียดาย อาหารดีพี่น้องเอ้ย นี่สุดยอด บางควายก็คือแก่แหละ จุดจี่นะเนาะ คือแข็ง
โตออกใหม่ โตออกเก่า โตมันก็ฮ้องก็ออก มันก็ยังอ่อน โตมันออกเหิงมันก็แก่ คนบ่เอาอ่อน
พี่น้อง จุดจี่น้อย
มาใกล้นี่ก็
สับบ่แม่ กระดอกกระดอกอยู่นะ ใช่ นี่ พี่ ຈີ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງນີ້
ຈີ່ໝາກຫວາຍ.
ຈີ່ໝາກຫວາຍບໍ່?
ເພິ່ນຮ້ອງຈີ່ໝາກຫວາຍ.
ເອົາເດີ້ ນີ້ໂຕໜຶ່ງ. ຮະ ຖິ້ມມາຫາເຮົາພີ້ ເຮົາຊິທັບຫາ. ເບິ່ງ ບໍ່ຢາກມາກປານໃດບໍ່ຂ້ອຍນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ ມີຢູ່. ຈີ່ ຈຸດຈີ່. ສຽງນົກນ້ອຍຮ້ອງຈໍແຈຈໍແຈພີ່ນ້ອງຍາມເຊົ້າ. ປ້າລືມປ່ອຍຄວາຍບໍ່ ສຽງອ້ວໆຢູ່. ຕາເວັນພວມຢາກຂຶ້ນ. ປະ ໄປຄວາຍໃໝ່. ຄືບໍ່ຢາກມາກປານໃດ. ຄວາຍນ້ອຍບໍ່? ບາງຄົນເພິ່ນກໍປ່ອຍສວຍພີ່ນ້ອງ. ງົວເພິ່ນຫາກໍລົງມາ. ຄົນກໍປ່ອຍແຕ່ເຊົ້າ ໄປຫາກິນຫຍ້າອ່ອນ. ບໍ່ຄ່ອຍມາກເນາະ. ໂອ້ ຫຼຽວເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາງຕົກໃຈ ເຫັນກ້ອງຖ່າຍເອົາ. <laughs> ງົວເຂົາເຈົ້າຄືບໍ່ໄດ້ຈ່ອຍປານໃດເນາະ ທຳມະດາຢູ່.
หลายเนาะ งัวเลาก็เนาะ
หลายมันก็ได้
ผู้ละสองสามแม่ก็หลายแล้วเนาะ บ่เห็นควายใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เห็นควายน้อยๆ ควายใหญ่ควายเดียว ควายก่อนแล้วก็บ่มากซ้ำ นี่แหละ นี่ใส่เลย เพิ่นบ่ให้ออกแต่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ให้ไปหาอยู่หากินบ่ เฮาหรือจั่งใด เพิ่นบ่ให้ไป อันนั้นเนาะ
ไปบ้านอื่น
เพิ่นบ่ให้ไปบ้านอื่น เว้าผิด เฮาก็ลงท่งลงนาเท่านั้นแหละพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ไปบ้านอื่น
การจำเป็น เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเพิ่นยังให้ไป
ต้องมีใบอนุญาตจากนายบ้าน
ใบอนุญาตไป ฮ้องขอเพิ่นไป ไปสำมะโนครัว ไปได้
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ได้ไปเฮ็ดใบอิหยังอีกข้างในได้เนาะ ต้องมีหนังสือยั่งยืนพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอหาหมอก็ได้ สมมุติว่าไปก็ได้ ต้องมีหนังสือยั่งยืนคักแน่ จั่งได้ไป ยอมรับว่าอึดพี่น้องมื้อนี้ อึดอีหลีหลอ ฮะ โอ้ย มันสูงแม่ ใครอยากได้นะ ไปเอาอยู่ต้นอันนั้น นาเขาเอาแม่อ่อนนั่น บ่ เขาไปแย่แมงซ้าง แมงขนุน เอ้ย แมงขี้ไห้กับเจนี่มื้อนั้นยังอยู่ ยังอ่อนๆ หนึ่ง จักไปขี่ใช้ควายก็ได้พี่น้องเอ้ย หาก็บ่เห็น อึดคัก เห็นผัดบ่มาก เป็นจั่งใดเนาะ มันคือบ่มาก หาก็ได้หน่อยหนึ่ง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน ได้บ่ทันหลายปานใดเนี่ย เออ บัดมื้อเฮามาหาหน่อไม้มื้อน่ะ เพิ่นว่าเห็นหลาย สวนยาเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นยาเอาแล้วละ เพิ่นเซาเก็บแล้ว เพิ่นมีแต่สิมาตัดแล้วก็เอาออกแต่ไฮ่นา แล้วก็ยามไฮ่นา ยามนาก็ดำนาใส่ปกติ เพิ่นมีแต่สิตัดออกก่อน ฮะ เออ สุพ่อเขาเจ้าจะบ่ตัดเนาะ เฮาก็อยากถามอยู่ เป็นหยังเขาเจ้าคือบ่ตัดออกวะ เขาเจ้าเก็บแล้ว โอ้ เขาเจ้าถ่าเอาในมัน เออ
เขาก็มาปาดเอาแล้วก็
ເອົາໄວ້ເຮັດແນວ ແລ້ວກໍຕັດອອກບໍ່ບາດນີ້? ໂອ້ ສົມພໍ
30 ເທົ່າ
ເຮົາ
ແອວພຽງຄໍ
ເຮົາລະຄິດວ່າເຂົາເຈົ້າອັນ ປະໄວ້ເຮັດຫຍັງວະ ຮະ?
ພຽງຄໍແມ່ພີ້ໃດ
ທໍ່ຢານະ.
ເອີ
ເອີ
ກໍລະ 20 30 ໂລ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ ງົວຄວາຍກໍບໍ່ກິນດອກ
ບໍ່ກິນດອກ ມັນຢ້ານເມົາ
ຢ້ານເມົາ ເໝັນຂິວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ປ້າດອນເພິ່ນມາເອົາມື້ນະ ເພິ່ນເອົາແນວໃດຊະ?
ເອົາໃບແກ່ມັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ເຂົາເຈົ້າປະເລີຍ
ເອີ ສຸພໍເຮົາວ່າເຂົາເຈົ້າຄືບໍ່ຕັດອອກ ເຂົາເຈົ້າຍັງປົ່ງໄວ້ ຈົ່ງໄວ້ຫຍັງວະ? ດອກງາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງນີ້ ດອກຢາສູບ ເພິ່ນເອົາໄວ້ ເພິ່ນໄວ້ເອົາໃນ ເອົາແນວພັນ ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ທັນໄດ້ຕັດ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ຫາຈຸດຈີ່ເຮົານີ້ ອຶດຄັກຂະໜາດ. ຄຸຍໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຄຸຍນີ້ ຄືຊິມາກຢູ່.
ໂອ້ຍ
ຄຸຍຂີ້ຄວາຍ ແມງຂີ້ຄວາຍບໍ່? ນີ້ຂຸດມາທາງພີ້ແມ່ ເຮົາຊິເອົາ. ທາງຍັງມີແຕ່ຈຸດຈີ່ນ້ອຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຈຸດຈີ່ໝາກຫວາຍ
ຈຸດຈີ່ໝາກຫວາຍ ຈຸດຈີ່ໝຸ່ມ ຈຸດຈີ່ກະລົມປົມນີ້ບໍ່ເຫັນນີ້. ເຮັດຈຸດຈີ່ນ້ອຍຫາກແຊບໄດ໋ ຄັນເຮົາເກັບໄດ້ນະ ແຊບກວ່າຈຸດຈີ່ໃຫຍ່ອີກ ແຕ່ວ່າມັນນານໄດ້.
ຕົວນ້ອຍ.
ຕົວນ້ອຍ
ນ້ອຍກໍເລີຍນານໄດ້.
ຈັບບໍ່?
ໄວ້ກ່ອນໜ້ອຍນະ.
ເອົາເດີ ເອົາເດີ ມາກຢູ່ພີ່ນ້ອງນີ້.
ຕົວມັນເລິກແລ້ວມັນແຂງ.
ຕົວໃດຂຸດເລິກນະບໍ່?
ຕົວໃດມັນຍັງເລິກ.
ເອີ
ຕົວມັນຍັງອ່ອນມັນກໍບໍ່ຍັງເລິກ.
ຕົວໃດຍັງເລິກໆແລ້ວແມ່ນແລ້ວບໍ່? ຕົວແຂງ.
ມັນແກ່ ມັນກໍເລີຍລົງເລິກ ມັນດິນອ່ອນ.
ເມື່ອຍຖືກຄວາຍບໍ່ມາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຄວາຍນີ້ລະຊິມາກໆ ນີ້ຄວາຍໃຫຍ່.
ນີ້ກໍຍັງອ່ອນແຮງ. ໝາກເລີຍ ຊ່ຳນີ້ເລີຍ.
ຊ່ຳນີ້ຖືວ່າໝາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເກັບໄວໆຢູ່. ມາ ເອົາມາ
ເອົາໄປພຸ້ນ.
ເພີ່ມມາອີກແມ່ ມາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈີ່ນ້ອຍ ນີ້ແຕ່ຈຸຈີ່ນ້ອຍເອົາຕ້ອຍເດີມື້ນີ້.
ໄວ້ ຈີ່ໝາກໄວ້.
ຫາກມີແຕ່ໂຕແກ່ເນາະ ໂຕແຂງໆ.
ແກງໃສ່ຫົວຫວາຍເດ້ເນາະ.
ແຊບບໍ່ແມ່?
ແຊບນະ. ແດງຊື້ມາມື້ແກງ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບຫຼາຍ ຜູ້ມັກຂົມ.
ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ໄກ່ໂຕແມ່ລູກອ່ອນປົງໄມ້. ຍັງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ເດ້ ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ ພໍປົ່ນແລ້ວລະ ຊິໄດ້ຕ່າວເມືອພະນະຄອນແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້. <laughs> ອຳລາພາຈາກໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ທີ່ເຂົ້າມາຊົມ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາເລື້ອຍໆມາພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ເຮັງໆ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສຳບາຍດີ.